พี่เนยกลับมาที่นานะอีกแล้วเหรอคะ
สามเดือนเองค่ะวนกลับมาอีกแล้ว
ทำไมถึงเลือกที่จะกลับมาที่นานะอีกครั้งล่ะคะพี่
จริงด้วยอาจจะเป็นเพราะผลลัพธ์หรือเปล่าที่พี่ได้จากการทำศัลยกรรมครั้งที่แล้วการบริการสไตล์ในการทำศัลยกรรมที่ชอบโรงพยาบาลนานะก็เลยต้องวนกลับมาอีกรอบ
รอบนี้มาแก้ไขจุดไหนคะ มีจุดไหนที่เรากังวลไหม
เคยทำคลิปรีวิวเรื่องแขนไปแล้วว่าเคยมาดูดไขมันที่โรงพยาบาลหนึ่งที่เกาหลีซึ่งตอนนั้นไม่ได้มีความรู้เรื่องการทำศัลยกรรมอะไรเลยที่เกาหลีก็เลยพลาดพลั้งไปมันก็เลยทำให้แขนของเนยค่อนข้างเบี้ยวไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหลังจากทำไปก็เลยรู้สึกค่อนข้างเฟลแต่ว่าพอหลังจากที่ได้ทำจมูกที่โรงพยาบาลนานะจริงๆแล้วที่นี่เขาดังเรื่องอะไรคุณเอกก็เลยแนะนำมาว่าเขาดังเรื่องการดูดไขมันน่าทำอ่ะเพราะว่าอยากแก้แขนอยู่พอดีค่ะไม่อยากไปหาโรงพยาบาลอื่นแล้วรู้สึกค่อนข้างทัชแล้วก็ไว้ใจกับที่นี่ก็เลยตัดสินใจปรึกษาคุณเอกไปลองคุยกับคุณหมอค่ะก็เดี๋ยวมาดูกันเป็นคนที่ไม่มั่นใจเพราะแขนมันเบี้ยวไม่กล้าใส่เสื้อแขนกุดครั้งนี้อาจจะเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับเนยมากขึ้นนะคะเกี่ยวกับเรื่องแขนนะคะขนาดที่เล็กลงมาจากเดิมค่ะ
ตามเลยค่ะ บ๊ายบาย
지방이 생각보다 지방이 잘 유지돼가지고 많이 안 넣어도 될 것 같아요. 넣을 수 있는데 난 지금 나쁘진 않거든요. 조금만 넣을게요.